สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎมาตรวจดวงในช่วงดาวราหูย้ายราศีนะคะ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ EP ที่ 1 เนี่ยเราจะเป็นการดูดาวราหูบวกดาวเดิม แต่ EP นี้เป็นการดูดาวราหูบวกดาวจรนะคะ ซึ่งใครสนใจ EP 1 แปะคลิปไว้ที่ใต้คอมเมนต์เข้าไปตามกันได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคุณเนี่ยกรกฎราหูจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะนะคะ ซึ่งจริงๆภพมรณะก็เป็นภพที่ไม่ได้มีอิทธิพลกันกับตัวคุณนะ แต่มันอาจจะไปมีอิทธิพลกันกับคนอื่นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ อย่างราหูเนี่ยนะคะเขาจะโคจรมาเนี่ย เจอดาวเสาร์นะคะ ที่ลอยโคจรอยู่ในภพมรณะอยู่แล้ว แล้วก็จะมาเจอดาวเกตเลข9นะ ที่เล็งกันมาเห็นไหมคะ ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย2ดวงนี้เจอกัน หลังจากนั้นพอเดือนมิถุนาก็จะมาเจอดาวอังคาร ซึ่งกลุ่มดาวทั้ง3ดวงเนี่ยเป็นดาวที่ส่งเสริมดาวราหูทั้งหมดนะคะ เป็นดาวคู่มิตร เป็นดาวคู่ธาตุ เป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมให้เกิดราหูเต็มองค์ ทำให้ราหูว่ามันมีความแข็งแรงมากขึ้น คือการโคจรมาในครั้งนี้ก็โคจรมาแบบแข็งแรงแล้วนะ เพราะเป็นการโคจรกลับมาบ้านเกิด คือ 18 ปีกว่าราหูจะโคจรกลับมาอยู่ในจุดมรณะ แล้วได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเหมือนโคจรกลับบ้าน นะคะ แล้วก็มาเจอดาวคู่ที่ดี ยิ่งทำให้มันมีความรุนแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นภพมรณะมันคือภพของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าคุณอยากยิ่งใหญ่ ราหูเสาร์คือดาวคู่มิตรใหญ่นะ ถ้าคุณอยากยิ่งใหญ่ คุณต้องเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเกี่ยวกับดาวเสาร์ที่มาจากภพปัตตานี คือมันอาจจะต้องเปลี่ยนคู่ค้า มันอาจจะต้องเปลี่ยนคู่ครอง มันอาจจะต้องเปลี่ยนแบบคนที่อยู่แวดล้อมใกล้ชิดนะคะ แล้วแบบทำให้ตัวเรายิ่งใหญ่ขึ้น บางทีการที่เราไปอยู่ใต้เงาคนอื่นเขาอะนะคะ เราพึ่งพิงเขานะคะ หรือแบบว่าเราโอบอุ้มเขาเนี่ย มันก็จะทำให้เราแบบ เหมือนต้องหงอต้องง้อคนอื่นนะคะ หรือไม่แบบเป็นตัวของตัวเองอะ พอคือเหมือนดาวเสาร์เขาอยู่ในจุดมรณะใช่ไหมคะ พอเหมือนแบบคู่ค้าเราแล้วกัน สมมติคู่ค้าเราเปลี่ยนไป เลิก บอกเลิก เบื่อ หรือแบบไม่ค่อย support เราเงี้ย แล้วคุณก็ยังหงอ คุณยังไม่คว้าโอกาส คุณยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาจะไปเหรอ ไปเลยนะคะ ไปเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็พยายามแบบยืนให้ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าคุณต้องฝืนตัวเองในการเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเองอ่ะก็จะได้เติบใหญ่ ดาวคู่มิตรใหญ่ไง ราหูเสาร์คู่มิตรใหญ่อยู่ในจุดมรณะ จะยิ่งใหญ่เมื่อมันเกิดการเปลี่ยน เปลี่ยนไปสิ เขาอยากไปเขาไปเลย เราก็ทำเอง เราก็สร้างเอง เราก็ยืนหยัดได้ด้วยตนเองสิ ซึ่งการยืนหยัดได้ด้วยตัวเองของคุณเนี่ยนะคะ เมื่อคุณตั้งใจจะเปลี่ยนนะ ไม่ง้อคนละ อยากที่จะแบบจับงานใหญ่คิดงานใหญ่ หรือความยิ่งใหญ่ของคุณอยู่ในจุดมรณะ คือมันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงจุดเดิมค่ะ สมมุติคุณไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรหรอกนะคะ ไม่ได้อยากให้เลิกกับใคร ไม่ได้อยากแบบ เลิกกับแฟนหรือเลิก partner คุณจะต้องมีความมรณะ คือ ต้องไปยิ่งใหญ่ เติบใหญ่ในจุดมรณะ คือต่างประเทศหรือออนไลน์ หรือไปอยู่ในสาขาใหม่อะ ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบทิศทางใหม่ๆ คุณต้องแบบกล้าออกไปจาก comfort zone ปกติอยู่แต่ในกรุงเทพเนี่ยออกไปเลย ไปขยายสาขาเลยนะ ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ทำออนไลน์ไปเลย ดีลกับคนต่างชาติไปเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งถ้าคุณทำอย่างนั้นในช่วงที่ดาวราหูเพิ่งย้ายจะมองว่าคุณจะได้พลังงานเยอะมาก เพราะมันมีดาวที่มากระตุ้นอยู่ในภพการเงินน่ะ คือมันเหมือนช่วงนี้คุณพร้อมเรื่องเงินนะคะ ดาวเกตเนี่ยบุญช่วยเรื่องเงิน มันเหมือนแบบมันมีอะไรเข้ามาพอดี แล้วก็มีโอกาสเข้ามาพอดี งั้นฉันก็ลองสักตั้ง ในเมื่อฉันแบบมีเงินพร้อมนะคะ ก็ยอมที่จะเปลี่ยนแปลง ยอมที่จะกล้าออกจาก comfort zone หรือเป็นใหญ่ เติบใหญ่เนี่ยในสิ่งที่เราแบบว่าไม่คุ้นเคยก็ได้นะคะ พอดาวเกตกับดาวเสาร์เข้าไปอ่ะ เขาอยู่กันแบบช่วงเดือนพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาไปใช่ไหมคะ อังคารมาต่อนะคะ ซึ่งก็เป็นดาวคู่ธาตุเลยเหมือนกับว่ามันก็จะมีความคล่องตัวมากอ่ะ บางทีแบบพอเราเปลี่ยนเรามีเงิน พอเรามีเงินเราเปลี่ยนแล้วงานก็เข้า ลูกค้าก็เข้า คือมันเหมือนแบบมีแรงสนับสนุนส่งเสริมอะ เรื่องของการเงินคุณมันดูแบบมีความคล่องตัวมากเลยอะ ในช่วงที่คุณคิดที่อยากจะแบบเติบโตนะ ก็มองว่าเป็นจุดที่ดี ทีเนี้ย ดาวที่สัมพันธ์ตรงนี้มันจะเป็นช่วงแบบสั้นๆ เพราะอังคารเกต 3 กับ 9 เนี่ยเขาเป็นดาวรายเดือนไง เดี๋ยวเดือน 2 เดือนเขาก็ไปจากจุดนี้แล้วอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณช้าอิทธิพลของดวงดาวก็จะแบบออกจากแบบวงสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณคิดอยากจะเปลี่ยนคู่ค้านะ อยากจะเติบใหญ่ อยากจะขยายนะคะ อยากจะมีตัวตน อยากจะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะคะ มีตังค์แน่นอนนะคะ พร้อมแน่นอน เงินคุณน่ะไม่ต้องห่วงเลย มีเงิน support แน่นอนนะคะ มันจะมาเองแบบฟลุกๆ มันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ขอให้คุณคว้าไว้ พฤษภา มิถุนากรกฎา มันจะเป็นช่วงของแบบองศาดาว รังสีดาวอะ แต่คุณจะเริ่มรู้สึกเห็นแบบ เรื่องของโอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาตั้งแต่ปลายมีนาแล้วนะคะ พอมีโอกาสแล้วคว้าไว้เลย แล้วก็ทำให้มันแบบเต็มที่เลย ทีนี้ถ้าพูดถึงปัตตานีเนี่ยเป็นตัวบุคคลเหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าคุณกำลังคบกันดีกับแฟนอะไรเงี้ยหรือคู่ค้า เขาอาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างที่จะเติบใหญ่เหมือนกันนะ บางทีแฟนเราอ่ะ เขาอยู่ในจุดมรณะอยู่ในจุดเสื่อมอ่ะ บางทีชีวิตเขามันอาจจะแบบดูไม่ค่อย work อ่ะในช่วงที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างก็ได้นะสำหรับแฟนคุณน่ะ มีโอกาสที่จะได้เติบใหญ่ที่จะได้เจริญก้าวหน้ามากขึ้น แล้วคุณก็จะคอยแบบ support ได้เหมือนกันน่ะ เหมือนกับคุณจะมีแบบเรื่องของฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นน่ะ คอยที่จะ support แฟนคุณ คู่ค้าคุณในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ในโอกาสใหม่ๆของเขาในครั้งนี้เช่นเดียวกัน ก็จะดีทั้งกับตัวคุณและกับตัวคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะแล้วคุณก็ลองเอาไปใช้กับชีวิตของคุณนะ ทีนี้มันก็จะมีช่วงเดือนบางเดือนน่ะที่เป็นดาวที่ไม่ดีเหมือนกัน สำหรับเดือนที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ คือสิงหากันยา คือมันเป็นอะไรที่แบบใกล้กันมากอะอะไรที่มันโดดเด่นอะมันจะแบบพฤษภามิถุนากรกฎาใช่ไหมแล้วพอสิงหากันยามันจะมีดาวรายเดือนอะอาทิตย์พุธเนี่ยจะมาสัมพันธ์อยู่ในภพการเงินของคุณนะ มันเหมือนว่าตั้งแต่ราหูย้ายอะมีดาวมากระตุ้นเรื่องเงินคุณเยอะมากเหมือนเงินคุณน่ะมันจะได้มาจากหลายทิศทาง การเงินของคุณน่ะมันจะโดดเด่นมาก ซึ่งจะโดดเด่นในช่วงที่ดาวราหูย้ายนะคะ แต่พอย้ายมาได้สักพักหนึ่งอะอย่างสิงหากันยาอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเงินเราเด่นนะ แต่ราหูเหมือนไม่ได้ช่วยทำให้เงินเรามันดีขึ้นเลยอะค่ะ เพราะว่าราหูอะเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวอาทิตย์พุธ อย่างพอประมาณเดือนสิงหาคมอะดาวอาทิตย์เขาโคจรกลับมาอยู่ในภพการเงิน มันเป็นช่วงปีที่แบบว่าคุณจะต้องได้เงินแบบชัวร์ๆเงินเป็นเกษตรคือแบบ 100% นะคะ คือกว่าที่ดาวอาทิตย์จะมาอยู่ตรงจุดเนี้ยใช้เวลา1ปี คุณได้ชัวร์ๆได้ 100% แต่ทำไมมันจะต้องมีราหู ราหูมันเล็งกันไง ราหูก็คือความแบบมืดน่ะอาทิตย์ก็คือความสว่างอะ เงินเรามีมา100ใช่ไหม ราหูก็แข็งแรงเหมือนกันจ้ะ ราหูก็ 100% เหมือนกันน่ะ มันเหมือนแบบมืดและสว่างในความเท่าเทียมกันอย่างเงี้ย เป็นเกษตรทั้ง2เรือนนะคะ พอสลับกันมันก็เลยกลายเป็นนิด มันเหมือนกับว่าพอคุณได้เงินมา100อะ ราหูเนี่ยก็จะมาเอาไป100เหมือนกัน กลายเป็นว่าฉันเลยเหลือ0นะ เฮ้ย อันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องที่เกี่ยวกับราหู ถ้าเกิดคุณเข้าไปเกี่ยวข้องในช่วงสิงหากันยานะคะ ราหูคืออะไร ความมัวเมาลุ่มหลง คุณมี passion อะไรหรือเปล่า คุณระวังมิจฉาชีพนะ ระวังพวกแบบคนต่างประเทศ ระวังเรื่องของแบบธุรกิจออนไลน์จากที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย ดีปัง ทำไมอยู่ดีๆมาวันหนึ่งมันก็แบบ ถูกปิดตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย ถูก report อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการแบบว่าหักลงเลยอะ สิ่งเนี้ยคุณจะต้องระวังเรื่องราหูทั้งหมดนะ ถ้าเกิดคุณระวังแล้วอะ ความเสียหายมันก็จะน้อยลงนั่นเองนะคะ มิจฉาชีพที่อโคจรต่างประเทศออนไลน์บอกไปแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ดาวพุธจะมาต่อ อาทิตย์มาก่อนนะ แล้วดาวพุธจะมาต่อ ก็แปลว่า เฮ้ย คุณก็มีโอกาสได้เงินเพิ่มมากขึ้น เมื่อกี้อาทิตย์คือเงินจากหน้าที่นะคะ ดาวพุธเนี่ยก็ได้จากพวกแบบ connection ได้ค่านายหน้า ได้ค่าคอม ได้จากภพวินาศก็เรื่องของแบบว่าอาจจะเป็น พวกประกันอะไรอย่างเงี้ย หรือสิ่งที่คุณทำการค้าที่คุณติดต่อสื่อสารเอาไว้อะ คุณได้เงินแล้ว ดาวการเงินเนี่ย มีตั้งดาวมาลอยตั้ง2ดวงใช่ไหม ได้เงินจ้ะ แต่ดาวพุธก็จะเจอราหูงาบอีก ซึ่งราหูใหญ่กว่าพุธนะ มันเหมือนกับว่าพอฉันได้มา100อะ ราหูก็เอาไปอีกนะคะ ธุรกิจของเราแทนที่จะขายได้กำไรเท่านี้ ก็อาจจะถูกแบบ ขาดทุน ขายได้น้อย ขายได้ไม่ตรงตามเป้า ของส่งไม่ได้ ของมีการ ยกเลิกนะคะ หรืออาจจะมีแบบอะไรที่มันต้องใต้ตงใต้โต๊ะแล้วมันเรียกฉันแบบเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย พวกราหูเทาๆ แบบมัวเมาลุ่มหลงสาย dark อะไรอย่างเงี้ย เขามาเขมือบ เขามาปล้น เขามาช่วงชิงเราไป หรือมรณะนี่เป็นเรื่องของความเจ็บป่วยเหมือนกันนะ คุณอาจจะต้องระวังว่าเรื่องของโรคราหูเนี่ยนะคะ ที่อธิบายไปใน EP 1 ไปตามดูนะคะ บางทีมันอาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมา แล้วเวลามันจ่ายอ่ะ มันก็จะจ่ายเยอะ หรือบางทีคุณแบบไม่สบายอ่ะ พอบินมาใช่ไหม กลายเป็นว่าเฮ้ย จ่าย เคลมไม่ได้เท่าที่แบบจำนวนที่เราคาดหวังเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ราหูเลยมีอิทธิพลมากๆอ่ะ สิงหากันยาที่จะทำให้คุณเสียตังค์นะ ต้องระวัง ทีนี้ ดาวเสาร์เนี่ยเขาจะโคจรถอย คือจริงๆอ่ะเขาอยู่ในภพสุภะ แล้วก็จะถอยกลับมาเป็นการแบบโคจรแบบผิดปกตินะ เลยทำให้ดาวเสาร์ดวงนี้ก็คือภพปัตตนิอ่ะเหมือนคู่คุณน่ะ คู่คุณหุ้นส่วนคุณคู่ค้าคุณที่เราคิดว่าเขาจะเติบใหญ่เขาจะไปดีอ่ะ มันจะมีจังหวะเวลาที่เขาแบบถอยหลังก็คือผิดพลาดเปลี่ยนแปลงหรือแบบพักเบรกอ่ะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องระวังเหมือนกัน เพราะมันจะกระทบกับเรื่องเงินของคุณไง เหมือนคุณน่ะมีตังค์อยู่แล้วช่วงนี้นะ คุณ support เขาเต็มที่ตั้งแต่ราหูย้ายมาละ support เต็มที่แล้วก็ยังมีตังค์อยู่ แต่เราคิดว่าเขาจะไปดีกว่านี้ไง กลายเป็นว่าเขามีการโคจรเดินถอยหลังเหมือนกลับมาอยู่ที่เดิม เพื่อเริ่มต้นเพื่อแบบ พุ่งขึ้นสู่จุดสตาร์ทใหม่ มันก็เลยต้องกลายเป็นว่าเหมือนเราก็อาจจะต้องแบบคอย support เรื่องเงินอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ราหูก็มาปล้นแล้วใช่ไหม ราหูก็มาทำให้อาทิตย์พุธเสียหายแล้ว ดาวเสาร์ดวงนี้ที่เราคิดว่าเขาจะแบบช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือภพปัตตานีอ่ะ คิดว่าเขาจะโอเคแล้ว กลายเป็นว่าเขาอาจจะต้องมาพึ่งพิงมา support มาเกิดปัญหาอีกอ่ะ เลยทำให้เราแบบ เหมือนมีรายจ่ายออกไปอ่ะ จากเนี่ยดาวเสาร์และดาวราหูนี่แหละ และหลังจากนั้นไคลแม็กซ์จ้ะ วันที่ 7-8 กันยายนเนี่ย มันจะมีจันทรุปราคาเต็มดวง ซึ่งจันทร์เนี่ยหมายถึงดาวพระจันทร์และเป็นตัวตนคุณด้วยนะ ไปอยู่ในภพมรณะ เกิดจันทรุปราคาเต็มดวง ตัวเองเป็นพินทุบาท ตัวเองโคจรร่วมกันกับดาวบาปเคราะห์ 2 ดวง ซึ่งทั้ง2ดวงนี้ก็เป็นอะไรที่ดาวจันทร์ไม่ชอบนะคะ คือจันทร์เขาต้องแบบอ่อนหวานนุ่มนวลน่ะ เราเหมือนเข้าไปอยู่ท่ามกลางแบบ <chuckles> คนชั่ว คนเลว คนใจร้ายนะคะ สถานการณ์ที่มันอึดอัดตึงเครียด ที่มันแบบว่า มัวมัวเทาเทา dark dark นะคะ เลยทำให้เรารู้สึกแบบเหมือน อึดอัดใจ กลุ้มใจ อันนี้เกิดขึ้นกับตัวเองนะ แล้วมันก็จะกระทบกับเรื่องต้องระวังเรื่องของสุขภาพ นะ เรื่องของความอึดอัดใจกับคนที่อยู่ใกล้ชิด นะ มันอาจจะทำให้เราแบบเกิดการเปลี่ยนแปลง เงินเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เงินอาจจะน้อยลงนะคะ สุขภาพเราเสียเนี่ย เราก็อาจจะต้องแบบมีเรื่องของการจ่ายค่าใช้จ่ายมากขึ้นอยู่กับคนที่เขาเอาเปรียบเราอะ แล้วก็ไปไหนไม่ได้ คือคุณเป็นดาวจันทร์ที่วงโคจรน่ะ แค่2วันครึ่ง แต่ไอ้พวกเนี้ยที่อยู่รอบข้างอะ ดาวรายปีจ้ะ แล้วเขามีกำลังด้วยในขณะที่เราเป็นดาวธาตุดิน เขาแบบเป็นไฟเป็นลมแบบโอ้โห แล้วการเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงครั้งนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยแปลว่าคุณโดนแน่ๆ คือนานๆมันจะเกิดขึ้นในไทยทีนึงอะนะคะ แล้วพอมันเต็มดวงคือมันจะแรง จึงต้องระวังสุขภาพนะคะ และการเข้าไปอยู่ในแวดวงดวงโจรเนี่ย สิงหากันยา ถ้าคุณรู้แล้วนะคะ คุณจะได้เฝ้าระวัง เฮ้ย เรามีโอกาสแบบเจอมิจฉาชีพว่ะ ไอ้คนต่างชาติออนไลน์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีว่ะ เดี๋ยวจะเกิดปัญหา เฮ้ย ต้องระวังแบบเรื่องฟงเรื่องแฟน เรื่องเงิน หรือเขาก็อาจจะไปเจออะไรที่มัน เกี่ยวกับราหูก็ได้นะ แบบสถานที่อโคจร คนบ้าๆบอๆ คนแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่ แล้วพอเขาเกิดปัญหาอย่างเงี้ยเสื่อม เราก็อยู่ในท่ามกลางวงเสื่อม ก็จะกระเด้งมากระทบกับเรื่องการเงินของคุณด้วยต้องระวัง ทีนี้เรามาดูปี 69 บ้างนะคะ คือราหูอยู่ถึง 21 พฤศจิกา 69 แต่ว่ามันจะมีแค่บางเดือนน่ะที่มีดาวรายเดือนโคจรมาอยู่ในมุมกุมและเล็ง จึงจะมีอิทธิพลกระตุ้นดาวราหูอีกครั้งหนึ่งอ่ะ Imagine ว่าสมมติว่ามีนกเกาะกิ่งไม้ใช่ไหม มาเกาะแล้วก็แช่อยู่ตรงนั้น แล้วมาวันหนึ่งงูมาเจอนกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกระตุ้นก็คือจะกระเด้งครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้นอย่างเงี้ย นกมันก็ยังเกาะอยู่กิ่งไม้อยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จุดที่มองว่ามันมากระเด้งดึงเนี่ย ในปี 69 เนี่ยจะมีช่วงแรกก็คือกุมภามีนา กุมภามีนาเนี่ยโห มีดาวรายเดือนไปลอยเกาะกลุ่มกันนะคะ สลับกันไปมาอยู่ในภพมรณะเนี่ยนะคะ มีประมาณ 5 ดวง ดาวจันทร์อีกนานๆทีก็เดินเข้ามาก็ประมาณ 6 ดวงนะคะ คือมันเยอะมากนะ กุมภามีนาคุณต้องระวังเรื่องสุขภาพของคุณเป็นหลักนะคะ มันจะแบบว่า 3 วันดี 4 วันไข้ บางทีไม่มีแรง บางทีก็ปวดหัว บางทีก็ปวดท้อง บางทีก็แบบว่าปวดเส้นองเส้นเอ็น บางทีก็รู้สึกแบบ ผมร่วงผิวหน้าแห้ง คือดาวมันตกช่องเสียเยอะอะ มันก็จะมีนู่นนี่นั่น แต่จุดที่ระวังมากที่สุดก็คือเรื่องของแบบกระดูกอะ การเคลื่อนไหวอะ แข้งขาบางทีมันปวดแข้งปวดขา มันแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็อ้วนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเรื่องของแบบพวก โรคระบบลมหายใจอะ เพราะดาวอังคารเลข3เนี่ยนะคะ เขาจะอยู่ในภพมรณะเจอ1เจอ4 เป็นดาวที่ไม่ดีนะคะ ก็อาจจะมีอาการอย่างนั้น หรือเรื่องของการแบบสายตานะคะ ดวงตาปวดหัว เอาเป็นว่าสุขภาพอะสำคัญมากในช่วงเดือนกุมภามีนา นอกจากนั้นแล้วอะ ดาวแต่ละดวงอะนะคะ เขาก็จะแทนแบบเรื่องแต่ละเรื่องไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบอะไรที่รู้สึกแบบชีวิตมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา งานก็แบบว่า เอ้ย เดี๋ยวปรับอีกแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนอีกแล้ว ลูกค้าแบบมาๆไปๆ เดี๋ยวมี เดี๋ยวไม่มี ลูกน้อง เดี๋ยวเข้าๆออกๆ คนแบบที่แบบอยู่รอบข้างเราอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ป่วยไม่สบาย หรือเรื่องของคนในครอบครัว เดี๋ยวก็แบบมีเกณฑ์การเดินทาง ย้ายนู่นย้ายนี่ ซ่อมนู่นซ่อมนี่ ซ่อมบ้านซ่อมรถ เดี๋ยวตรงนั้นก็เสีย เดี๋ยวตรงนี้ก็เสื่อม เดี๋ยวน้ำก็ไหลก็รั่ว เครื่องมือสื่อสาร เดี๋ยวบางทีมันก็ดี เดี๋ยวบางทีมันก็เจ๊ง อะไรอย่างเงี้ย คือเงินเราเดี๋ยวแบบ เดี๋ยว มีหดๆมาได้บ้างเสียไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยขึ้นๆลงๆดูมันแบบ คือพอดาวมันหลายดวงอะมันหลายเรื่อง แต่มันจะอยู่ในจุดมรณะคือเป็นเรื่องที่ มันต้องเปลี่ยนแปลงอะการเปลี่ยนแปลงปกติมันก็จะแบบไม่อยู่ใน สิ่งที่เราสบายอยู่แล้วใช่ไหมการเปลี่ยนมันก็คือการต้องเริ่มต้นอะไรใหม่อะไรอย่างเงี้ยการปรับการเสียมันก็จะทำให้เราแบบต้องแบบคอยระมัดระวังเหมือนกันเรื่องสถานการณ์ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณนะงานเงินความรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องระมัดระวังให้ดีคนใกล้ชิดแล้วก็ต้องคอยเป็นหูเป็นตาคอยดูเขาเขาเป็นยังไงบ้าง ลูกน้องสบายใจไหมลูกค้าเป็นไงจะหายไปหรือยังหรือถ้าเขาหายไปเราก็ต้องเข้าใจว่าอ๋อมันแค่กุมภามีนาเดี๋ยวมันก็จะเข้าสู่จุดอื่นมันจะเป็นช่วงนี้แหละกุมภามีนาที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูเบลอๆงงๆอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมานะคะมันก็จะมีดาวมากระตุ้นอีกทีอะในช่วงสิงหาโอ้โฮห่างกันไปเยอะเลยเนาะ สิงหาใช่ไหมอาทิตย์พุธจะมาอีกรอบ เหมือนปี68เลยคือ2ดวงเนี้ยเขาเป็นดาวรายเดือนไงเขาก็จะโคจร1ปีเขาจะกลับมาที่เดิมนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องมันก็จะคล้ายๆปี68แหละเอาอีกแล้วตังค์มีแต่ว่าหมดไปกับไอ้ดาวราหูนี่อีกแล้วคุณก็จะมีบทเรียนว่าปี68อะไอ้ดาวราหูของคุณคือใครบางคนอาจจะเป็นเรื่องของแบบพนงพนันไหมบางคนอาจจะเป็นเรื่องของบันเทิงเหล้ายาปลาปิ้งบางคนอาจจะเป็นเรื่องของมิจฉาชีพเจอแล้วเจออีกเจออยู่เจอต่อ อะไรอย่างเงี้ยคือคุณก็จะมีไอเดียว่าเฮ้ยปี68เคยโดนอะไรวะอะไรเงี้ยปี69คนนั้นเรื่องนั้นสิ่งนั้นคล้ายๆเดิมนั้นนะคะ มันจะกลับมามีอิทธิพลกับเราแต่คราวเนี้ยนะคะมองว่าราหูอะ ยังแรงไม่เท่าปี68คือราหูเขากำลังจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วไงเพราะเขาแบบกำลังจะโคจรย้ายภพในวันที่21พฤศจิกายนย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิมันเลยกำลังแรงน้อยลงเลยมองว่าคุณมีตังค์แหละปีนี้นะมีตังค์แน่นอนบางทีก็เจอแบบมิจฉาชีพบ้างเจอราหูบ้างอะไรอะซื้อหงซื้อหวยมากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะซื้อของหนีภาษีอะไรอย่างเงี้ยหรือเจอแบบพวกมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนพอปี69อะมันก็เจอแหละนะคะแต่เราเงินเราหนากว่า แล้วยิ่งช่วงตุลาพฤศจิกาใช่ไหมมันจะมีดาวพฤหัสเนี่ยที่โคจรมาอยู่ในภพการเงินโอ้โฮนี่เกณฑ์รวยจ้ะ กันยาตุลาพฤศจิกา คนกรกฎคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ คุณจะได้รวยคือแบบดาวดีๆอะดาวคู่มิตรดาวคู่ที่ดีแบบโอ้โฮเงินเป็นเกษตรดาวคู่มิตรอีกโอ้โฮไม่อยากนึกเลยคือมันแบบมีโอกาสมีเกณฑ์ได้เงินร่ำรวยแล้วไอ้ดาวราหูดวงเนี้ยยังขัดขวางไหมยังขัดขวางนะคะคือบางทีเราได้3อย่างเงี้ยเสียไป1จากราหูแล้วถ้าคุณระมัดระวังหน่อยนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับราหูอะมันก็จะทำให้คุณเสียน้อยลงไงอย่างบางทีคุณรู้ว่าฉันชอบเล่นหวยมากช่วงนี้ตังค์เยอะช่วงนี้เงินก้อนเงินใหญ่เอาหน่อยเอาหน่อยแทนที่แบบว่าคุณจะได้อะกลายเป็นว่าคุณเสียหรือแบบว่าเหล้ายาปลาปิ้งอะไรบันทงบันเทิง passion เอาหน่อยคือแทนที่คุณจะเก็บเงินไว้แล้วคุณจะได้เยอะอะคุณก็เสียไปกับราหูในภพมรณะนี่แหละนะคะ เมื่อดาวพฤหัสมาใช่ไหมตุลาพฤศจิกายนน่ะ คุณมีโอกาสได้เงินเยอะมาก บางคนได้เงินกู้ บางคนลูกหนี้มาชำระเงิน บางทีแบบว่าเจ้านายแบบอัปเงินให้ผู้ใหญ่ให้เงิน เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ได้เงินจากต่างประเทศ ได้เงินจากโลกออนไลน์ ได้เงินจากงานประจำ ได้เงินประจำตำแหน่ง ได้เงินจากการค้าการขาย ได้เงินจาก connection ได้เงินจากค่าคอมค่านายหน้า โอ้โฮ รวยมากเลย คือรวยสุดๆ แต่ต้องระวังราหูจะมาทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะคะแปดเปื้อน อย่านะ อย่าเอาตัวเข้าไปอยู่กับราหูเลยนะ ช่วงที่ราหูกำลังจะย้ายเนี่ย เขาจะส่งอิทธิพลอีกรอบหนึ่ง มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้กันนะก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้แล้ว คุณจะได้ระมัดระวังว่าใครนะจะมาทำให้เราเสียเงิน
สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ